วันนี้พามากินของอร่อยพัฒนาการ อยู่บนถนนพัฒนาการ อยู่ใกล้ๆร้านข้าวมันไก่ 888 ร้านนี้คือ ก๋วยจั๊บนายน้อยรยส รยสน่าจะมาจากคำว่าโรงงานยาสูบ แต่อยู่บนถนนพัฒนาการนะครับ ใกล้แยกคลองตัน ใครที่ยังไม่เคยมาร้านนี้ที่จอดรถค่อนข้างง่าย จอดด้านหลัง ที่เดียวกับร้านข้าวมันไก่ 888 นะครับ ร้านนี้เป็นร้านก๋วยจั๊บ ฝีมือดี อร่อย น่ารับประทานนะครับ บรรยากาศภายในร้านนี่ คนลูกค้าค่อนข้างเยอะนี่ของเรามาแล้ว นะครับ นี่ของเราเป็นก๋วยจั๊บน้ำข้น นะครับ ใส่หมูกรอบ ใส่เต้าหู้ ใส่ไข่ ใส่เลือดนะ ถ้าใครชอบ มีเครื่องในก็สามารถเติมเครื่องในเข้าไปได้ รสชาติสุดยอดมากๆ ใครไม่เคยมานะครับ ถนนพัฒนาการ นะ อยู่ ใกล้ๆตรงไหนดี ใกล้ๆมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะครับ ใกล้ๆมหาวิทยาลัยนิชิไทยญี่ปุ่นนะครับ ก็แถวๆเลยแยกคลองตันมาแล้วก็มากลับรถนะครับ แล้วก็ ก่อนจะไปถึงถนนศรีนครินทร์นะกลับรถนะครับ อยู่แถวๆนั้นเลยครับ